ยังอยู่ได้กับบานกะ
อยู่อยู่ กราบทักทายสบายดีแล้วกาสวัสดีทุกคน มื้อนี้มาเฮิดเลยทุกคนเลยไม่ได้อยู่ไฮอยู่โซนแล้วก้นมั่นกันแล้วเลยทุกคนโซนนั้นนะแล้วก็เฮามาบ้านทุกคนวันนี้นะ ว่าสิเอตตาเป็ดกินปีใหม่นี่ทุกคนกินมื้อข้าวดาวนี่กินมื้อแรกนี่ทุกคนนะ อ่ะเราส่องไปจับเป็ดก่อน
สบายดีทุกคน จับเป็ด กินปีใหม่ก็
เยอะตากินทุกคนนะ
ตายอีกแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งเป็ดกันทุกคนนะเอาตัวเลย
โอ้เยอะได้
ไปเอตตาเป็ดกินทุกคนนะ กินกับครอบครัวอยู่เฮิรนนี่แหละ
อ่ะถือ ไม่เหนื่อยเนาะ เอาเลยโอน
นี่ตัวเยอะนะ
อืม
นี่เอาตัวเยอะเลยนะ
คือจะจะเดียวเนี่ย ตัวมันจะง่ายไม่ทูเนี่ย
อืม
ที่ได้เท่า
มาส่งเขาโคกเป็ดก่อนวันนี้ ป้าตัวบักใหญ่นึงเนาะ
จะกินแล้วมันจะมันยันได้
ปีไปนะ
ปีอะไรเด้อเอาเลยเลยเลย
ป้าตัวตัวบักใหญ่นะทุกคนเลยตาเป็ดต่อทุกคนเลย เบิ่งว่าส่องปรุงก่อนว่าส่องสีเห็นแล้วเลยเธอกินมัน
นะมาปรุงก็แบบนี้ปรุงเอาเลิศก็ น้ำชาห้าพอได้ หรือน้ำชาเจ็ดเนาะ
น้ำทาเจ็ดน้ำปลาห้า
ลงนะ อืม สอง
สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เป็ดใหญ่ทุกคนเลยเอาไปติดเบิ่งมาสามโล
สามโลปลา
สามโลป่ายทุกคนเป็ดผู้นี่นะตัวใหญ่นะ
ที่ได้ทางเปิด อันนี้ห้าเนาะ
อืมน้ำปลานี่ทุกคน เอาห้าโบง
อืม
เมนูเลือดแปลงเป็ดนี่ก็ยอดฮิตที่สุดแล้วในลาวทุกคนเลย ช่วงปีใหม่ในนี้เพิ่นก็มีแต่กินเลือดแปลงอยู่แล้วทุกคนเลย แล้วก็ของมักเขาเนี่ยนะเลือดแปลงนะ
ห้านะ
ไปผสมกับเลือดประมาณนี้
ไปปาดเอาเลิศมาก่อนแบบนี้
อืม
กินเบิ่งเอาได้เนี่ยต้มมันกินไม่ได้แล้วต้มมันเฮิง
หยาบบ่
อืม เป็ดเท่าละ
เป็ดสามปีแล้วนะมาเป็ดนี่นะ
อือฮึ
จะหึงแล้ว
ผลมันเท่าถ้วยเด้อ
กำลังโลคนเยอะมาปาดเอาเลือดมันทุกคนอ๋อแม่มุมเจ๊
สิ
อ่ะทุกคนเลยเอาเลือดเรียบร้อยวันนี้กัน เดี๋ยวสีลบขนก็ทุกคนเลยเอาน้ำร้อนลูกลบขนก็ โอ้ บอวิดีเซอร์โคโค่ได้ เออวิดีเซอร์
ลบไปเลยนี่นะ
นี่อันทางหลังนี่อันเพื่อนนี่นะ ลบลงไป
ต่อเป็ดผู้ใหญ่หมดนี่ น้องเอ้ย
โอ้ใหญ่นะเนาะพี่เคยกินเป็ดใหญ่ชนิดจะเคย
อืมไม่เคยกินเนี่ย นักนะ
สามโลป่าย ยากกว่านี้พ่อ
ง่ายมั้ย ได้อยู่ จุ่มไปเท่านั้นแหละ
จุ่มเองไหม
มันมีโจจังผลมันหนาเนาะ โต
อืม
ปีมันก็
อ่ะทุกคนลบผลกันแล้วแล้ววันนี้นะแล้วละ
อย่างอยู่คือเคยแล้ว
คือเลยว่า เหนียวเลยแล้วนะ
หนน้อยมัน
เก็บรายละเอียดก่อนวะ
โค้มันเลย สมตา
โคมอยู่บ้านนอนแม่ละ โคมเพลงโหบ้านนอนฮะฮัน บักใหญ่เลยทุกคนเลยอากลากอยู่
เม็ดเยอะเท่านี้นะเป็ด
อืม มันอยู่เหมือนกัน
มันเยอะ
แต่ก็เป็ดใหญ่อะนะเป็ดยังห้ามอยู่สึคือละมันกว่านี้เนาะ
อืม
โอ้มันได้เลย
มันนะนะ
เป็ดกะมีเยอะๆไปเลยทุกคนนะเออมีเยอะมันไปเลย เป็ดเท่าเลย <laughs> เว้ากระผิดแล้วมันเป็ดเท่าแล้วมีเยอะมันมาเลยทุกคน มันมาทั้งก้นมาเนาะ เป็ดโทรปีและเป็ดตัวนี้นะ
เนื้อกำลังใจมากเลย ตัวเยอะนี่ หน้าตา คือว่า แน่นอนวัดอันนั้นก็จะไปนั่น มาเอาพักวันนี้เนาะ ป้าชวนพักเนี่ยทุกคนนะ ปุ๊วางอะไรปุ๊
นี่แหละผักโบกับผักหอมมันเนาะ
อืม มาแต่งก็มีนะ แต่ <laughs> มันได้เยอะนะขาพักโบ
มาเอามันป้าแล้วทุกคนนะ ผักหอมก็เป็นโก๊กมา
ปุ๊ปุ๊ตัวนะไปช่วยตัวสูงๆนะปุ๊
ใช่แล้ว โอ้
เอา เอาหอกบักโบนี่ ตัวนี้พักเพื่อเยอะก็ได้
ผักโบ
ป้าฮะเงาจะไปเลยเนี่ยคนมึงเนาะจ้ะ จะอ่อนได้นะ ป้าปะ เออเบ้มาคิดกันยังอยู่เนาะ โอ้มือเฮาด่านี่เปิดเพลงพี่ดึกเนาะ
เดินพอกระตึมตึม
เออ เบิ่งเอาทุกคนในเบอร์พักนะเดี๋ยวจะโทษมันโหหนังนะ
คนว่างามเนาะ
ว้าวอะไรเลยนะเหงาพลึกไปนะนะ เบิ่งนั่นจะสาวของสีหนังอะนะ เพลงค่อนข้างนะก
ก้อยข้างแล้ว
เออ อ๋อพอหอมกันนะหนังก็เจอโพมโหเลยอันนี้สิทุกคนเห็นนะมนุษย์จ้ะ
มันขึ้นสูงแล้วบางหอมนะมันแก่แล้ว
นะ อืม อืมเป็นดอกละ พวกนั้นพวกโบได้หลายแล้วบ่
นี่
เต็มกำง้างนึง
ซอยผักโบกกับซอยผักป่า พอแล้ววันนี้ก็หลายเลยทุกคนเลย เมื่อแล้ววันนี้
ไป ส่วนพักโดยเฉพาะนี่
อ่ะทุกคนเลยนั่งเอ็กโคมันนะ
ใส่คือก็ได้
น้องสมแม่ก็มานั่งเบิ่งอยู่ทุกคนเลย
มีดไหม
อยากกันได้ยัง มีดกระเทาะอันนี้
มันมีตัวนึงได้ครับฝนนะ มีปลาแตงโมนะ ขาย
นะทุกคนนะ ซอยซีนก่อนวันนี้ มีซอยต้นใหญ่มาเถอะ
อืม ต้องเลือกก็ได้อันนี้ก็ได้ อืม
ไอ้ตกลงมา
เฮ็ดเพิ่น ตกมา มันอยู่
ปลาไปทางนี้จังงาม
ไม่ได้ มันดองเพื่อได้
สิ่งคนสุขมากๆ ชื่อที่เขามาเห็นก็เนาะ
ยัง ดูแต่อ่อน
อืม
โอ้ไม่ได้เลือดไปก้าวก่อน เผ็ดเยอะเลย เออแล้วป่ะนี่
อื่นอย่างต้มก็ได้ข้าวต้มนะ
อย่าเลือดมากล้าวนะ ไม่เห็นมาตัวนี้นะ
อืม ว่าเป็นแล้วนะ
ตีแล้วเหลือแล้วนะกลาง
นั้นแหละที่หาตอนนั้นก็เทียบตีนะ
เห็นได้เป็นไปเลยบ่
นี่ทุกคนแล้วและเฮงนี้ แล้วก็อันนี้มาส่องยังถ่ายอยู่
เป็นถึงเฮ้ยนี่ชื่อเท่านี้
ยังอยู่ได้ทางนี้ก็
หลายเด้อเนาะเต็มซองเฮงเลย
อืม มีแต่อาเมสอาเมสให้ลายก็ดีนะ
รับกันตรงมาแล้ว
นี่ แล้วนะหวานนี่
อืมโมไปเสร็จแล้ว อย่า
กินตั้งโน่ไรทำเอโก
อืม
ใส่น้อยเสบน้อยใส่หลายเสบหลายได้เจ๊เอ้ย
แซ่บไปแล้วมันสิผมหล่น
อืมบอกเกี้ยว
เกี้ยวเอ้ยน้อยนะมื้อนั้นนะกินมีกินข้าวส้มฮะ
ตัวที่สองมัน อัน <laughs> เหงที่สองป้าจุ๋ยเต็มกระซ่าแล้วเนาะ
อืม
แล
ลายไปลึกเล้ย
ว
อืมเต็มเลย ใส่ขานั่งเต็มเพราะ
มาเบิ่งกัน
นะ
นี่ทุกคน ยังจะเต็มกระซ่ามน้อยนึงทุกคนเอ้ย
เออ
ซื้อหม้อบ่
ถ่ายนะ
อืม กระโดดแบงโน่มันนี่ชื่อแบงโน่นะพอ
เอาน้ำมา
ปุ๊บไปเอาได้สม
เล็กอย่างเชื่อตามหลังก็ได้
สีกำลังดาด
เอาหน่อยเนาะ
ดาดแล้วก็ใส่เลือดเนาะ
อืมตากออกมามันเย็นแล้วก็ซื้อเลย
ดาดเลือดเลย
ทาไปหลายวิธีเลย
ไม่เอาเลยแบบกระจกตัวนี้นะ ไม่เอาเลยกระจกตัวนี้
ช่วยเบอร์พักก่อนทุกคน ว้าเบอร์พักอะ
นี่เนาะบูดเด้ ครับอืม อืมเฮ็ดอีป้อนี่ก็บูดผักนึงอยู่เลยนะ
เออตอนเนาะ ที่ถ่ายนี่มีบักเถิมเนาะ
อืม
โตวิซ่ากันนี่ปะ
มีมีไม่เห็นเลย
กำกำเนาะ อ๋อต้องเป็น
มากินไหมล่ะ
เลือดมัน เลือดมันลายเป็นเนื้อ
อันอันนี้เนี่ยต้มบ่ะนี่ค่ะเริ่ม
ต้มกับมื้ออื่นยังต้มแม่เอ้ย
เอออันกินเท่าอันนั้นเนาะ
เห็นแล้ว เวลาเมื่อมันต้ม
อืม
ต้มเดี๋ยวนี้ไม่น่าได้กินนะ
อืม
ง่าย
หยาบไปได้นะ
ผักหอมอันนี้ทุกคนนะ ผักหอมก็ขึ้นเหี่ยวมานะ เป็นดอกมานะ ได้ลิตรอ่ะ
กินไหมล่ะอันนี้นะคะกินกับข้าวไหม
ได้แล้วมันเข้าจำจ่าเลย
ตากินขออีแม่
เยอะระยะระยะเยอะเข้ามาแล้ว
แล้วเลยทุกคน โอ้ เสือกระซ้ำอะไรบ้าง
อ่ะกินแม่นี่ก็ดี แต่งมาเต้านี่กะ
ปาดมะนาวกันทุกคน ปาดมะนาวกัน หน่อยนี่เหี่ยวเลยไปซื้อทานเขาก็
มาเอาที่ได้แก้วมาจองโซ่ไปด้วย แก้วจะพอดี
แล้วทุกคนเลยอ่าทุกคนเลย
หลายเนาะ
อืม
นะ
พอแล้ว
พอแล้วนะอ่าทำผงมา สารจะกระโตกก่อนป้า อันสองกระโตกแล้วเนาะ
อืม
จะเลือดพ่อจะบอกแล้ว
พออยู่แล้ว
ต่อนะ เห็นก็เยอะแล้ว
ยังไงเป๊ะแล้วเนาะ
เออ อย่าเอาน้ำมันเอาน้ำนะ เออ พอแล้วตอนนั้นนะ
ดีมันเลิกแล้วนะ ดีมันจะเลยว่ากินเม้นวันนี้นะ
มันตกไฟมันบ่เฮ้ย ดับเลย
ยืดได้แต่นั่น ยังถือเรื่องคนเฒ่า
เหนียวเลยเบอร์นี้นะ
อืมไม่เห็นเลย
เป็นหลายเท่ากันแล้วมาดิน
เอ้ยเอามันได้ละบางมุมบ่แม่ เออ
ไปเกี่ยวพูดกับเมียเลยจะมีกิน
พัก ปิดตัวเดียวได้สองกระโต๊ะเนาะ
เป็นใหญ่ เฮ็ดได้จักปีละ
สามปีสองสามปีได้มั้ง
นี่ก็ขึ้นไม่มี หานั่น
ต้มก็จะแต่ในยามเนาะ
อืม
ต้มเถอะเนาะ
เบื่อผักก็จะซื้อตัวนั้นหลายกว่า
อืม
อยู่
ยังอยู่ได้กับบานกะ
อยู่อยู่
โอเคจะได้เบิ่งกามหรือบ่กามเบิ่ง
อ่ะมาทุกคนกินข้าวด้วยกัน ปลาเป็ด
อืมต้ม
แดง
พ่อเป็นโน่แล้ว
ย่างครับ ครับไปสู่คนไฟให้ได้ละ
เราไปโง่ปะ
เห็น เห็นพ่อเป็นโน่แล้วโน่คนนี้
เริ่มชอบอ่ะ
อืมคือ
เอาบ่
อืมอืมสีเม่นอยู่นะ แซ่บอ่ะ ได้ตัว
เดียวจ้า
สิบข้าวก็อยู่ตรง
เยอะกินเลย
มันหลีไร
มันสุกแล้ว
แก้ให้นะ เผยย่าไปส่งนะ
ข้าวเหรอ
เอาบ่
เอาเลย ข้าวก็เลี้ยงเลย อืม กินข้าวสามัคคีสิ้นปีเด้อ
บีบนะแม่จมอย่าบีบใช่ไหม
เป็ดใหญ่เป็ดนี่อายุประมาณสามปีแล้ว
ก็บอก
ผมสิจัดให้กินมื้อนี้ เม่นมื้ออื่นว่ากันไหม
กัดบ้างสิ
อืมเผ็ด
จบไหลอ่ะอ่ะอ่ะ
บ้าเพื่อนเลย
อ่ะฮะได้ได้ได้
จะจ้องใช่ไหม
มันกอได้ข้างเดียว
มีได้น้ำมากบ่เลยบ่
ยกไฟลงสมัย
มีได้ขึ้นได้ขึ้นบ่เลยเนาะอีกแค่
ได้ไหม
ไม่บ่น
ไม่ได้ช่วยหัวจิเพื่อชื่อเลยนะ จะไม่หอม
มันจะขึ้นเลย
คือสมมือกล้องจ้ะ
เออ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 ฟังจะถามอยู่
เดี๋ยวที่เห็นมาเห็นมั้ง
โอ้ ยันหมาจับนะคือ
ของข้าวหรอ
หน้า
ตอนน้ำปลา
อืม น้ำตีกับตีใช่ไหม
เด้ง เฮ้ยอะ มีโน่เนาะ
นี่คือผ้าข้าวสามัคคี สิ้นปี ฉลองเม่นอีกตัวนึงเหมือนมื้ออื่นให้กินไหม บ่คือบ่ไฟมันสิซื้อได้ อย่าเบิ่งซิ
ค่อยไปเป็นโอ้ย
ก็รถแบตอ่ะ
นั่นนี่กิน
อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำกันอีกแล้วมันนี่ก็กินต้าเป็ดทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สบายดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนเลยมื้ออื่นกับปีใหม่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สบายดีและสวัสดี